วันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนไฟท้าย revo ปี 2020 กันนะครับ เนื่องจากไฟเลี้ยวนะครับ มันขาดนะครับ ไปดูวิธีการถอดกันครับ จะมีตัวน็อตตัวนี้นะฮะกับตัวล่างนี้นะฮะ นี่เราขายมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ถอดออกนะฮะ นี่ถอดออก นี่นะครับ มันจะหลุดออกมานะ แล้วก็ตรงท้ายมันจะมีกิ๊บอยู่ตัวหนึ่งนะ เราหาเหล็กหรืออะไรก็ได้ครับ งัดมันออกมาปุ๊บ ให้กิ๊บมันหลุด แค่นี้ก็ถอดเรียบร้อยครับ บิดขั้วไฟออกมา ใส่เข้าไปเสร็จนะครับ แล้วก็ประกอบนะครับ มาเทสกัน เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ